สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยคอกาแฟไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการชงกาแฟด้วยเครื่อง moka pot กันค่ะ เครื่อง moka pot นะคะ นิยมนำมาชงทั้งเมล็ดกาแฟคั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มค่ะ ในครั้งนี้นะคะ ปริมาณในการทำหนึ่งครั้งเราจะใช้กาแฟอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กรัมด้วยกันนะคะ เพื่อความเข้มข้นของตัวกาแฟค่ะ นำเมล็ดกาแฟนะคะ ใส่ลงในเครื่องบดกาแฟค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการบดได้เลยค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะใช้แรงนิดนึงนะคะ ในการบดเพราะว่าเมล็ดกาแฟยังมีขนาดใหญ่อยู่ค่ะ บดจนกว่าเครื่องนะคะจะหมุนได้ง่ายค่ะ หลังจากบดเสร็จแล้วนะคะ เมล็ดกาแฟละเอียดนะคะ แล้วก็พร้อมสำหรับการชงได้เลยค่ะ นำกรวยใส่กาแฟมาใส่กาแฟค่ะ แล้วก็เกลี่ยกาแฟนะคะ ให้ผิวหน้าเนี่ยเรียบ อาจจะต้องกดเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มแรงดันในการชงค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกดแน่นเกินไปนะคะ ใส่น้ำลงในหม้อน้ำค่ะ โดยให้ระดับของน้ำเนี่ยควรอยู่ตรงกลางระหว่างก้นของหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ตัววาล์วแรงดันค่ะ เพราะว่า moka pot รุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวเสริมซิลิโคนเพิ่มแรงดัน ที่จะช่วยเพิ่มปริมาณเครื่องดื่มแล้วก็ครีมมาเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ นำกรวยใส่กาแฟนะคะ มาวางไว้บนหม้อน้ำค่ะ จากนั้นก็ประกอบเครื่อง moka pot เข้าด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เปิดเตาค่ะ กรณีที่ใช้เตาไฟฟ้านะคะ สามารถปรับเป็นความร้อนระดับสูงสุดได้เลยค่ะ ผ่านไปประมาณ หกนาที สี่สิบ วินาทีด้วยกันค่ะ เริ่มมีกาแฟขึ้นมาแล้ว กลิ่นเนี่ยหอมทั่วห้องเลย แรงดันกาแฟก็ออกมาค่อนข้างรวดเร็วเช่นเดียวกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการชงกาแฟด้วยเครื่อง moka pot รสชาติดีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆด้วย เพราะตัวเครื่องเนี่ยสามารถดึงรสชาติแล้วก็ตัวโน้ตของกาแฟออกมาได้ครบถ้วนค่ะ แถมยังใช้เวลาในการชงเนี่ยไม่นานเลย ครั้งหน้านะคะ เราจะเอาเมนูไหนมาแนะนำอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ